สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้นะครับ ก็เริ่มที่จะเข้าสู่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2568 แล้วนะครับ วันนี้เรามาสรุปและก็วิเคราะห์สถานการณ์ราคามันนิดนึงนะครับ ต้องยอมรับต้องเรียกว่า ช่วงนี้นะครับ ช่วงประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ถือว่าราคามันสำปะหลังนะครับทำลายสถิติต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับ ต่ำที่สุดในรอบ 20 ปีนะครับ ซึ่งก็มีท่านผู้ชมหลายๆท่าน รอเวลาขุดนะครับ สาเหตุที่มันราคาต่ำหนักในช่วงนี้เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามส.เกษตรวันหยุดนะครับ โดยเฉพาะ FC ส.เกษตรวันหยุดนะครับ ก็ในส่วนของส.เกษตรวันหยุดมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำแล้วก็ให้ท่านผู้ชมไปทดลองใช้นะครับ ก็คือในส่วนของฮอร์โมนส.เกษตรนะครับ ก็เป็นแบรนด์ของส.เกษตรเองนะครับ ก็คือตรงนี้รับประกันนะครับว่าเขียวขึ้นจริง เดี๋ยวรอติดตามครับว่าเราจะมีการแจกยังไงให้ท่านผู้ชมเอาไปทดลองใช้นะครับ ก็ติดตามช่อง YouTube ส.เกษตรวันหยุดไปเรื่อยๆนะครับ เราจะมีในส่วนของผลิตภัณฑ์มาแจกท่านผู้ชมให้ไปทดลองใช้นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ เป็นของส.เกษตรเองนะครับ แบรนด์ชื่อว่าส.เกษตรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ในช่วงนี้สาเหตุที่ราคามันร่วงที่สุดนะครับ ต่ำเป็นประวัติการณ์จนกระทั่งมีข่าวใน สื่อสารมวลชนบางที่นะครับ บอกว่าพี่น้องชาวไร่มันไม่ขุดนะครับ ปล่อยทิ้งเลยนะครับ ขุดแล้วไม่คุ้มนะครับ ปล่อยทิ้ง นั่นคือข่าวที่คิดว่าอาจจะโอเวอร์เกินจริงนะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าต้นทุนการเก็บเกี่ยวมันเนี่ยค่าจ้างขุดเนี่ย มันจะถูกกว่าในส่วนของพืชโดยเฉพาะอ้อยนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องขุดนะครับ ต่อให้ราคาถูกยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นขุดยังไงพอขุดไปขายเนี่ยหักลบกลบกันแล้วเนี่ยราคาขายได้ก็ยังมากกว่าราคาจ้างคนขุดอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าขุดเองก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของ จะไม่ได้อะไรนะครับ ต้องเรียกว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นราคาต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์จริงๆนะครับ สาเหตุเกิดจากปัจจัยนี้นะครับ ปัจจัยเดียวเลยนะครับ ช่วงนี้แล้วก็คิดว่าส.เกษตรวันหยุดย้ำตลอดว่าพอ สักพักหนึ่งสถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายนะครับ นั่นคือในเรื่องของ ปริมาณมันที่ออกเยอะจริงๆนะครับ ในช่วงนี้ปริมาณมันออกเยอะโรงแป้งติดคิวเร็วนะครับ บางโรงแป้งนี่ รับมันวันนี้8 โมงก็ติดก็คือปิดรับคิวแล้ว นั่นหมายความว่ามันเนี่ยล้นออกมาจริงๆนะครับ ล้นโรงแป้ง ซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่มันออกเยอะประกอบกับช่วงนี้ คาดว่าจะมีฝนตกในหลายพื้นที่พี่น้องเกษตรกรหลาย ๆ ท่านที่รอนะครับรอเวลาว่าพอฝนตกเนี่ยจะได้ปลูกต่อก็เริ่มขุดมันนะครับทำให้ช่วงนี้มันออกมาเยอะนะครับนั่นก็คือเป็นสาเหตุหลักที่ราคาลงจริงๆก็จะมีบางที่นะครับในช่วงนี้ที่ราคาเริ่มขยับขึ้นก็คือบางจุดที่มันออกน้อยแล้วก็จะขยับขึ้นสาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็คือเป็นไปตามกลไกการตลาดระยะสั้นนะครับก็ลักษณะเช่นนี้ส่งผลทำให้ในปี 2568 ต้นปีเนี่ยต้องจารึกไว้เป็นสถิตินะครับว่ามันราคาต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับถ้าใครย้อนกลับไปดูคลิปส.เกษตรวันหยุดประมาณปี 66 ก็จะพูดอย่างนี้แหละแต่จะกลับกันก็คือปี 66 มันราคาสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับพอปี 68 ต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ ซึ่งก็ถือว่าน่าจะต่ำสุดแล้วล่ะครับท่านผู้ชม ที่ต่ำกว่านี้ไม่ได้เป็นเพราะว่าภาพรวมโครงสร้างขนาดใหญ่ราคาขนาดใหญ่แต่ว่าเป็นที่โซนนะครับ ซึ่งลานเนี่ยตอนนี้บางลานก็ไปติดคิวอยู่วัน2วันก็ต้องลงราคาหนักเพื่อที่จะ ให้ทำกำไรได้ในขณะเดียวกันโรงแป้งก็ล้นนะครับส่งผลทำให้ราคาตกหนักจริงๆในช่วงนี้นะครับ ซึ่งเมื่อไปเปรียบเทียบกับราคาแป้งมันสำปะหลังนะครับซึ่งเป็นราคาปลายทางของหัวมันสดไปผลิตเป็นแป้งมันเนี่ยราคาก็ยังนิ่งอยู่นะครับก็คือตั้งแต่ช่วงต้นปีมาแล้วตั้งแต่ช่วง ประมาณมกรามาแล้วราคามันยังนิ่งอยู่ราคาแป้งมันนะครับราคาแป้งมันสำปะหลังยังนิ่งอยู่ทั้งราคาภายในประเทศและก็ราคาส่งออกแต่ที่ลงหนักตอนนี้คือราคาหัวมันสดนะครับ แล้วก็รวมทั้งมันเส้นด้วยมันเส้นก็ยังราคาไม่ได้ลงเท่าไหร่มีแนวโน้มขยับขึ้นด้วยนะครับสอดคล้องกับแป้งมันบางพื้นที่ก็มีขยับขึ้นนะครับแต่ที่ออก ที่ลงเยอะตรงนี้คือหัวมันสดเพราะอะไรเพราะมันออกเยอะมีแค่นี้เองนะครับเหตุผลเพราะฉะนั้นเป็นการลงในระยะสั้นนะครับเป็นการลงในระยะสั้น ซึ่งพอปริมาณมันเริ่มจะออกน้อยราคาน่าจะดีดกลับได้นะครับ ซึ่งก็จะไปสอดคล้องกับหลายๆท่านนะครับช่วงนี้ถ้าใครติดตามรัฐบาลก็มีนโยบายให้ชะลอขุดชะลอได้นะครับแต่ต้องไม่เกินประมาณเดือนหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้ามันเกินขวบแล้วไปเจอในส่วนของอากาศร้อนมากๆแทนที่จะขายได้ราคาดีๆถ้าไปขายเป็นมันเปอร์เซ็นต์แป้งก็จะหายไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ท่านผู้ชมที่ชะลอได้ในช่วงนี้ก็ชะลอไปก่อนสักสัปดาห์2สัปดาห์คิดว่าสถานการณ์น่าจะกลับมาดีขึ้นเพราะว่าปลายทางราคามันยังไม่ลงนะครับลงก็คือต้นทางจริงๆเพราะว่ามันออกเยอะนะครับนี่คือสาเหตุที่ทำไมในช่วงนี้ราคามันสำปะหลังหัวมันสดร่วงแรงนะครับแล้วก็เป็นการร่วงระยะสั้นด้วยนะครับเป็นข้อมูลที่มาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมนะครับติดตามส.เกษตรวันหยุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะมีในส่วนของผลิตภัณฑ์มาแจกให้ท่านผู้ชมไปทดลองใช้นะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ฮอร์โมนส.เกษตรนะครับ ก็ สำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ด้วยกันมาจนกระทั่งจะเข้าสู่ผู้ติดตามครบ 300,000 คนนะครับเราก็จะมีในส่วนของโปรโมชั่นดีๆมาแจกมาแถม ให้กับ FC ที่อยู่กับเรามาตลอดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ